สวัสดีครับเราจะมาดูวันนี้เราจะมาดูสมเด็จหลวงพ่อนาคกันนะครับ สมเด็จของหลวงพ่อนาคเนี่ยมีสองแบบนะครับ คือแบบที่ ไม่มีขีดแดงอยู่ข้างหลังครับ คือบริเวณเนี้ยถ้ามีขีดแดงอ่ะจะปรากฏอยู่บริเวณด้านหลังตรงข้างล่างขององค์พระบริเวณเนี้ย จะมีขีดแดงอยู่ สำหรับองค์เนี้ยมันจะมีขีดอยู่ จะมีขีดแดงอยู่ ข้างหลัง ถ้าขีดแดงขีดเดียวเนี่ยก็จะฝังตะกรุดเข้าไปตรงพระเนี่ยหนึ่งดอกครับ ถ้าสองขีดก็จะฝังตะกรุดไว้สองดอกนะครับ เรามาดูพิมพ์พระกันหน่อย อันนี้ครับพิมพ์ที่ ฝังตะกรุด แล้วก็ด้านหลังมีขีดแดง ขีดแดงนี้จะได้รับความนิยมมากกว่าที่ไม่มีขีดแดงครับ เนี่ย ดูพิมพ์พระ เนี่ย หลวงพ่อนาคเนี่ย เป็นพระฝังกุนะครับ จะมีคราบกุปรากฏรอบองค์พระ ทั้งมีขีดแล้วก็ไม่มีขีดอ่ะ ฝังกุทั้งสอง แบบนะครับ ไม่มีขีด ไม่มีขีดแดง เนี่ยเราพิจารณาพิมพ์ทรงก่อนนะครับ ด้านข้าง พระจะค่อนข้างหนานะครับ ด้านข้าง ด้านหน้าจำพิมพ์ทรงพระให้แม่นนะครับ มีขีดแดง เนี่ยเราจะมาเริ่มดูกันนะครับ เราเริ่มจากองค์ที่ไม่มีขีดแดงก่อนนะครับ เนี่ยเราก็ ดูความคมชัด นี่ครับของเนื้อเนี่ยคราบกุเนี่ยจะมีลักษณะเป็นคราบสีดำขึ้นมาเป็นตะกันตะกัน บริเวณองค์พระนะครับ นี่ครับ เนื้อจะออกซุยๆนะครับนิดนิดนึง เนี่ยดูความคมชัดของพิมพ์เนี่ย เสียนนี่มีความคมชัดเนี่ยร่องเนี่ยคมลึก เนี่ย เนี่ย ผมจะดูครับ ชัด นี่ เนี่ยเนื้อพิมพ์ทรงเนี่ย ฐานเนี่ยขึ้นเป็นสัน ลักษณะพระ ให้เราดูมุมลึกเอาความคมเกี่ยวความคมชัด นะ คราบกุเนี่ยจำคราบกุ คราบกุมีลักษณะเป็นยังไง เนี่ย มวลสารมันจะพุดขึ้นมาครับถ้ามันฝังกุเนี่ยมันโดนน้ำโดนอะไรเนี่ย มันก็จะ ลุยออกมา ดูข้างๆดูข้างๆแล้วก็ ขอบข้าง ด้านหลัง เนี่ยครับ สำหรับองค์ที่ไม่มีขีดแดงก็ประมาณนี้ครับเราจะมาลงลึกองค์ที่มีขีดแดงกันครับด้านหลัง องค์ที่มีขีดแดงเนี่ยพิเศษก็จะฝังตะกรุด ไว้ในองค์พระ ถ้าไปเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะเห็นตะกรุดพาดยาว อยู่ในองค์พระเลยนะครับเนี่ย คาบกุลักษณะคาบกุก็คาบกุเดียวกันเนี่ยเห็นไหม คาบกุจะมีลักษณะเหมือนกัน เราสามารถซื้อองค์ที่ไม่มีขีดแดงเนี่ยไปดูคาบกุก่อนได้นะครับก่อนที่จะซื้อองค์ที่มีขีดแดง เพราะว่าขีดแดงเนี่ย มีคนเอาเมจิกเนี่ย ไป ขีดด้านหลังเนี่ยทำเป็นของเลียนแบบขีดแดงเนี่ย ก็คือเอากุเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเอาสมเด็จที่ไม่มีขีดเนี่ยไปทำมีขีดไอ้รอยขีดแดงเนี่ยมันก็จะทับคาบกุ ส่วนถ้าขีดแดงของในแท้เนี่ย เห็นไหมว่าเส้นสีแดงอ่ะมันจะอยู่ในคาบกุ มันจะไม่ใช่เส้นที่มัน ขีดใหม่อ่ะมันจะเป็นเส้นขีดเก่าแล้วก็คาบกุก็ฝังลงไป แทนที่มันก็เลยเห็นเป็นขีดแดงที่มีคราบกุติดอยู่เนี่ย ก็ให้เป็นการพิจารณาเบื้องต้นว่าอันนี้มันเป็นขีดแดงที่ขีดมาก่อนที่จะใส่กุนะครับ เนี่ย องค์นี้ก็เลยเป็นสมเด็จขีดแดงที่แท้ดูง่ายครับเพราะมีคราบกุเกาะอยู่ข้างหลังด้วย ถ้าบางองค์ที่ไม่มีคราบกุเนี่ยก็จะพิจารณายากหน่อยแต่ถ้ามีคราบกุทับขีดแดงเนี่ยเราก็พิจารณาง่ายแหละ ว่า พระเนี่ยถึงยุคเพราะว่าคราบกุทับขีดแดงครับ พระมีกุก็ต้องจำคราบกุเนี่ยเป็นลักษณะสำคัญ แล้วก็จำพิมพ์ทรงเนี่ยมีพระของหลวงพ่อนาถเกือบทุกแบบเนี่ยจะมีชนลงค์เนี่ย ชนลงค์ติด แล้วพวกคราบกุเนี่ยก็สำคัญเราจำเนี่ยรอยปิรอยย่นเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบที่พิจารณาแท้เกได้นะครับ แต่ก็ต้องจำพิมพ์ทรงพระเนี่ย ดูว่า พระมีความลึกเนี่ยลึกเนี่ย พิมพ์ทรงเนี่ยลักษณะของพระเนี่ยทั้งสองพิมพ์เนี่ย พระทั้งสองพิมพ์เนี่ย ต่างกันยังไง เนี่ยมีขีดแดง ขีดแดงลักษณะเป็นแบบไหน เนี่ยเราจะขีดตรงนี้ทุกองค์เลยมีขีดแดง เราต้องจำให้ได้ ขีดแดงของหลวงพ่อนะ นี่ครับ ลักษณะขีด คุณสูงครับกุ สูงเข้าไปเลย เนี่ย ไม่ขีดแดงลักษณะจะเป็นขีดแดงอยู่ในเนื้อที่โดนคราบกุทับเนี่ยเราจะพิจารณาได้ง่าย เนื้อมวลสารเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนเนี่ย เราก็พิจารณาได้เนี่ยไข่จุดๆดำๆเนี่ย ลาเนี่ยลาพวกลามันขึ้นเนี่ย มันอยู่ในกุเนี่ยมันต้องโดนน้ำโดนอะไรเนื้อมันต้องฟอๆออกมา ยิ่งมีคราบกุนี่ก็เพราะเนื้อมันฟอโดนน้ำโดนอะไรโดนอากาศ นี่ครับ พิมพ์ทรงเนี่ยให้จำชนรงค์นี้ก็ได้ชนรงค์เนี่ยเอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะเนี่ยชนรงค์เนี่ยเหรียญรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยเขาก็มีชนรงค์แปะก็เป็นลักษณะเดียวกันนะพระหลวงพ่อจะต้องอุดชนรงค์ นี่ครับ จำหน้าเนี่ยพิมพ์ทรงพระ คราบกุเนี่ย ขึ้นทั้งองค์เนี่ย นี่ เห็นไหมเนี่ย พิมพ์ไม่มีขีดแดง เป็นยังไงเนี่ยไม่มีขีดแดงเนี่ยคราบกุก็คราบเดียวกัน เพราะมาจากกุเดียวกัน จำพิมพ์ จำลักษณะขีดแดงจำพิมพ์ไม่มีขีดเนี่ยขีดไหมเนี่ยขีดไหมเนี่ยถ้าเขาเอาไปขีดไหมเนี่ย สังเกตง่ายนะถ้าขีดไหมเนี่ย มันต้องทับคราบกุเนี่ยถ้ามันคราบกุ มีคราบกุอยู่เป็นชั้นอย่างเช่น ชั้นที่หนึ่งเนี่ย มีขีดแดงแล้วชั้นที่สองมีคราบกุเนี่ยและชั้นที่สามคือเป็นเนื้อพระเนี่ยองค์นั้นขีดไหมแน่นอน เพราะพระไม่ถึงยุคถ้าพระถึงยุคเนี่ย ขีด เนื้อข้างหน้าสุดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยต้องเป็นคราบกุ แล้วรองลงมาก็คือเส้นสีแดงที่ขีดลงไปแล้วถึงจะเป็นเนื้อพระ เนี่ย เราก็พิจารณา แท้เก๊ได้ จากขีดแดงนะครับเนี่ย แล้วคราบกุของพระ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ